ข้อที่3เราไปที่ศาสนาสากลหนึ่งกันบ้างครับ เป็นศาสนาอะไรครับเนี่ยดูจากโจทย์แล้ว อิสลาม คนอิสลามเนี่ยเราเรียกคนที่นับถือศาสนาอิสลามว่าคนอะไร มุสลิม รู้ไหมว่ามุสลิมแปลว่าอะไร แปลว่าผู้นอบน้อมต่อพระเจ้า แปลว่าผู้นอบน้อมต่อพระเจ้า แต่ถ้าคำว่าอิสลามนะ คำว่าอิสลามนะคำนี้นะแปลว่าสันติ มุสลิมแปลว่าผู้นอบน้อมต่อพระเจ้าแต่อิสลามเนี่ยแปลว่าสันติแล้ววันที่เราอัดเทปรายการนี้ วันสองวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญในศาสนาอิสลามมากเลยเพราะว่าเป็นวันที่คนไทยหลายคนที่อยู่ในประเทศเราเนี่ยแล้วก็คนไทยคนหลายคนทั่วโลกไปนี้เขากำลังไปประกอบพิธีฮัจญ์กันแล้วเขากำลังจะเฉลิมฉลองเนื่องจากว่าพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอยู่ในหลักปฏิบัติข้อหนึ่งในศาสนาอิสลาม พูดถึงหลักในศาสนาอิสลามครับเด็กๆมีอยู่สองหลักด้วยกันนั่นก็คือ1หลักศรัทธาและ2ก็คือหลักปฏิบัติศรัทธามีกี่ข้อ ปฏิบัติมีกี่ข้อ ครูให้ทายเล่นๆหนูคิดว่าระหว่างศรัทธากับปฏิบัติในอิสลามอะไรสำคัญกว่ากัน อิสลามดอกจันครับดอกจันอาจจะน้อยเกินไปเด็กๆเปลี่ยนเป็นดอกจิก ดอกจิกลงไปเลยว่าสำคัญที่สุดก็คือหลักอะไรเอ่ยหลักศรัทธาอิสลามเนี่ยจะปฏิบัติแล้วมีผลเกิดได้เนี่ยก็ต่อเมื่อต้องศรัทธาก่อนหากปฏิบัติแล้วไม่มีศรัทธานี่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยแต่ว่าวันนี้คุณครูแกงส้มจะสอนเรื่องหลักปฏิบัติ5และเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบบ่อยมากในการสอบนะครับ